นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมากินฝีมือฝรั่งเท็กซัสโดยตรง
วันนี้มีหมูมีซี่โครง
อ๋อ
มีแก้มบัว
ไส้กรอกก็อร่อย คือต้องบอกว่าอร่อยจริงๆคือต้องบอกว่าอาหารที่คุณมีฝรั่งที่เขามาจากเท็กซัสแล้วมาทำให้คุณกินในสไตล์ local แบบเท็กซัสแล้วอยู่ในเมืองไทยเนี่ยราคานี้สบายมาก ไม่ต้องบินไปเท็กซัสแล้วมากินที่นี่ก็ได้
มาที่นี่เลยไม่ต้องไปไหนเลย
สวัสดีครับเดวิด
สวัสดีครับ
เดวิดเป็นคนประเทศอะไรครับ
เป็นคนอเมริกาครับมาจากเท็กซัส
เท็กซัสเลย
ใช่เร็ว
มาขายถ่านอยู่เมืองไทยเหรอครับเห็นตัวเลอะมากเลย
ใช่
นะ
<laughs> ทุกวันเป็นแบบนี้
ทุกวันเป็นแบบนี้เหรอมาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วเดวิด
ทำงานหนัก ใช่ อยู่ใกล้จะสิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วเหรอ
ครับนานแล้ว
มี ภรรยาเป็นคนไทยเหรอ
ครับ
อ๋อแล้วทำไมมาอยู่เชียงใหม่อ่ะ
<laughs> อ่าใช่เวลาเรียนอยู่ที่อเมริกามาฝึกงานที่นี้
อ่า
แล้วชอบมาก so เรียนจบกลับมาอยู่ที่นี่เลย
ที่นี่เลยเชียงใหม่เลย
ครับ
มาเมืองไทยครั้งแรกไปที่ไหนไปกรุงเทพก่อนเหรอ
เชียงใหม่อยู่เชียงใหม่ตลอดไม่เคยอยู่ที่อื่น
ออกมาเชียงใหม่เลยเหรอ เรียนจบจากนู่นมาก็มาเชียงใหม่
มาเชียงใหม่เลย
นึกยังไงทำไมไม่อยู่ที่บ้านตัวเองทำไมต้องมาอยู่เชียงใหม่
เอ้อเบื่อเบื่ออเมริกาอยู่ที่นี่ดีกว่า
เบื่ออเมริกาอยู่ที่นี่ดีกว่า
<laughs> ครับ
ทำไมมาติดผู้หญิงไทยใช่ไหม
โอ้โหไม่บอก
ไม่บอกเหรอนี่เขาเข้าใจภาษาไทยนะนี่คุยกันนี่แบบรู้เรื่องนะเล่นมงเล่นมุกอะไรเขาทำได้นะแล้วเปิดร้านนานยังครับ
<laughs> ประมาณสองปีแล้วครับ
สองปีชื่อร้านว่า Dinky's BBQ
ครับ
แปลว่าอะไร Dinky
Dinky เป็นชื่อเล่นเดฟ มี
ของคุณเดวิดอ๋อ
ใช่ใช่ครับ
สองปีแล้ว
สองปีแล้วครับ
แล้ว เอาสูตรอาหารมาจากเท็กซัสเลยเหรอ
ใช่อันนี้เป็นอาหารบาร์บีคิวเท็กซัสคลาสสิกมากเลย
เท็กซัสเท็กซัสนี่ต้องถือว่าเป็นบาร์บีคิวที่เป็นเนี่ยเขาเรียกเป็น
ที่เป็นลมควันที
smoke อะลมควัน
่ smoke บาร์บีคิวใช่แล้ว
ดังมากที่เท็กซัสเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบถ้าเป็นหมูเป็นเนื้อเนี่ยเขาจะเอาไป smoke เสร็จปุ๊บจะไปยียียีมาใส่ขนมปังกินอะไรเงี้ยมันเป็นอาหารสไตล์เท็กซัสเลยไม่ต้องบินไปเท็กซัสแล้วมากินที่นี่ก็ได้
ใช่ มาที่นี่เลยไม่ต้องไปไหนเลย
เออเพราะว่าที่เมืองไทยเนี่ยมีร้านสไตล์เงี้ยไม่เยอะ
<laughs> ใช่
ผมก็เคยไปร้านแบบนี้มาเหมือนกัน
ครับ
เป็นคนไทยที่พยายามจะทำอาหารสไตล์นี้อยู่แต่นี่เป็นครั้งแรกที่ผมมากินฝีมือฝรั่งเท็กซัสโดยตรงที่นี่แล้วก็เห็นมีฮอทดอกด้วย
ครับ อันนี้เป็นไส้กรอกแล้วทำเอง
ชิ้นใหญ่มาก
ใช่ไส้กรอกแล้วทำกับเนื้อกับหมูที่เหลือเราบดเองใส่เองทำทุกอย่างเองหมดเลย
โอ้ โอ้แล้วก็ไม้นี่ก็ใช้ไม้ลำไยในการ smoke นะฮะเป็นไม้พื้นที่ที่ทางเหนือมีเยอะ
ไม้ลำไยครับ ครับ
โอ้แต่ถ้าเป็นที่เท็กซัสใช้ไม้อะไร
อ่าปกติที่เท็กซัสจะใช้โอ๊ก
โอ๊ก
ใช่
กลิ่นต่างกันไหม
ก็ใกล้ๆกันคิดว่าอกแรงกว่านิดหนึ่งแต่อันนี้อร่อย
อ่า โอ๊กก็คือจะหอมกว่านิดนึงใช่ไหมแต่มันมันเอามายากไงมัน
ใช้ได้อยู่ นิดหน่อยแต่ อันนี้ก็ดีที่ปกติความคิดอเมริกาเป็น
ดีไหม อืม
ไม้ที่มีเท่าเมืองใช่นั้นโซเรามีลำไยต้องใช้ลำไย
อ่าอ่าที่มันมีอยู่ อ่า
อืม
แล้วแล้ววิธีการทำเนี่ยต้องบอกว่าการ smoke เนี่ยมันไม่ได้แบบ smoke ปุ๊บกินได้เลยนะ
<laughs>
ทำทำอันนู้นทำแต่เมื่อวานปะ
อ่าตั้งแต่ตอนเช้าประมาณถ้าเราทำ
เช้า
brisket ใช้เวลา ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ซี่โครงอะไรแบบนั้น
brisket คือส่วนนี้ brisket คือส่วนนี้นี่นี่หน้าอกหน้าอก
ใช่ ใช้เวลานานมาก แล้วทำทุกวันศุกร์
คนไทยเรียก คนไทยเรียกว่าเสือร้องไห้นั่นแหละ
เสื้อร้องไห้ใช่
ส่วนนั้นอ่า ทำยี่สิบสี่ชั่วโมง
ยี่สิบ ชั่วโมง แต่วันนี้ไม่มี brisket วันนี้มีหมูมีซี่โครงมี
เอา มีหมูอ๋อ
มีแก้มบัว ทุกวันเรามีแก้มบัวส่วนอันนั้นใช้เวลาประมาณ
อ๋อ อ๋อแค่หมู
สิบ ชั่วโมงอร่อยดี
แล้วใช้งัวงัวของสายพันธุ์อะไร
อะไรนะ
สายพันธุ์อะไรงัว
หัวมาจากเชียงใหม่เลยไม่รู้
งัวเชียงใหม่เลยก็เป็นงัวพื้นที่เลย
ใช่ ทุกอย่างมาจากเมืองเชียงใหม่
อ๋อก็คือเอาวัตถุดิบพื้นที่ทำหมดเลย
ใช่ความคิดบาร์บีคิวเป็นต้องใช้อะไรเป็น
เฮ้ยเปิด
local local
local นะแล้วเปิดร้านที่นี่นะไอโครงการชื่อว่าโครงการเสียวเอ้ยโครงการอะไรนะเดี๋ยวนะ
<laughs> ร้านเสี่ยว
เสียวโครงการเสียวอยู่ที่เชียงใหม่ตรงแถววัดอุโมงค์
ใช่
ร้านเปิดกี่โมงครับเดวิด
เปิดเที่ยงครับ
เที่ยงปิด
เปิดเที่ยงถึง ขายหมด ปกติประมาณสามทุ่ม
สามทุ่มก็หมดก็คืออยู่ทั้งวันมีมีวันหยุดไหม
อ่า เออปกติไม่มี
ไม่มี
ถ้าเราเหนื่อยมากจะปิด แต่ตอนนี้เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันเพราะว่าตอนนี้เดวิดดังแล้ว
ครับ <laughs> ครับ
นะใช่ไหมคน
ใช่นี่เป็น high season ต้องขายเยอะๆ ได้เงิน
แล้วฝรั่งฝรั่งมาเยอะไหมเชียงใหม่
ใช่ ปกติลูกค้าเป็นฝรั่งประมาณ หกสิบเจ็ดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็คนไทย
อืม คือคือคนไทยยังกินเรื่องของ
คนไทยเริ่มจะรู้จัก
smoke เนี่ยเขายังมองว่าไอ้ที่มันดำๆเนี่ยมันเป็นเขม่าทำให้เกิดมะเร็งหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่นะ
อ่าใช่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะครับเพราะการ smoke เนี่ย
อันนั้นมีรสชาติอร่อย
อ่าผมเปรียบเทียบอย่างนี้สารอะคริลาไมด์ที่ทำให้เกิดก่อเกิดมะเร็งเนี่ยมันเกิดจากการที่ไขมันสัตว์แล้วเราไปย่างเตาถ่านข้างล่างแล้วพอไขมันมันลงไปแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นควันแล้วไปหุ้มเนื้ออันนั้นนะเขาเรียกว่าอะคริลาไมด์มันจะเป็นสารก่อมะเร็งแต่การ
<laughs> อืม อ่า
smoke นี่ไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเขาไม่ได้โดนความร้อนจากถ่านโดยตรงนี่เตา smoke นี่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 คือที่ที่ใส่ถ่าน
ไปที่นี่เอง
ถ่านใส่ตรงนี้นะตรงนี้อ่ะเดวิดเปิดให้ดูหน่อยอ่าตรงนี้จะไม่ได้มีถ่านนะครับข้างล่างเนี่ย
ใช่
เขาจะเป็นการเอาเอาควันเนี่ยเข้ามาตรงนี้มันไม่ได้โดนแบบไขมันไม่ได้โดนถ่านโดยตรงแล้วขึ้นมานะไม่ใช่เพราะนั้นอันเนี้ย
อยู่ที่นี้
สามารถกินได้เดี๋ยวขอขอดูเตานู้นหน่อยได้ไหม
ใช่ ได้
เตานี้กำลังอบแล้วก็นี่นี่นี่ให้ดูชัดๆเลยนี่ฮะฟืนอยู่นี่เขาใช้ไม้ไม้ทำฟืนเพื่อให้มันได้กลิ่นนี่การ smoke นี่นี่เห็นไหม
อ้าว
นี่ฮะ
so อันนี้เป็นสามชั้น
อ่า
อันนี้สันคอจะเป็นหมูเปื่อย
วันนี้เป็นหมู
ใช่ แล้วก็มีซี่โครง
อ่า มีซี่โครงนี่เป็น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  rib อย่างเงี้ยนะเป็น
แล้วก็มีเนื้อที่เราเสร็จแล้วสุกแล้วข้างในครับ
เออ โอ้ โอ้ยเตาหนักมากนี่เตาเตานี่ทำที่ไหนที่เมืองไทยปะ
ใช่ ใช่แล้วทำเองอยู่อยู่ในเชียงใหม่ทำกับเพื่อน
ทำเองเลยเหรอ ที่เนี่ย
ใช่
อ๋อดีไซน์เองหมดเลยเหรอ
ใช่
โอ้
<laughs> ครับ
แล้วไส้กรอกอะทำที่ไหนก็ทำเองหมด
ทำเองหมด
โอ้
ทุกวันทำแป้งหมดทำทำแป้งเองทำไส้กรอกเองทำทุกอย่างเองทำซอสเอง
โห ว่าเป็นคนชอบทำอาหารมาก่อนปะ หรือว่าเพิ่งมาเพิ่งมาหัดทำที่นี่
นี่ ช่วงโควิดเบื่อมากแล้วทำที่บ้านทำทุกวันให้ทำให้เพื่อนกิน
อ่า ศึกศึก ศึกษาทดลอง
อืม
ก็โตมากับเมนูนี้อยู่แล้วนี่อยู่เท็กซัสใช่ไหมเพราะเท็กซัสนี่เขาเขาแบบงัวฟาร์มงัวอะไรนี่เขาจะใหญ่โตมโหฬารมาก
ใช่ ใช่ <laughs>
แล้วก็บาร์บีคิวเนี่ยเขาก็ใช้หมูในการทำบาร์บีคิวด้วย smoke
อืม
โอ้ถ้าใครดูในพวกสารคดีต่างๆก็จะรู้เลยแต่ว่าการกินเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนคนไทยนะเพราะเขาเขาจะมีแบบวิธีการกินที่เฉพาะทางของเขาอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองกินดีกว่าเดี๋ยวให้เดวิดเขาทำให้ดูผมอยากกินอยากกินทุกเมนูเลยได้ไหม
ครับ โอเค โอเคได้ได้ได้
มีมีเป็นเป็น combo
เราจะให้เป็นเซตที่มีทุกอย่างเราก็จะให้กินทาโก้จะให้กินทุกอย่างโอเค
อ้าวเอา เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอาเอาเอาโอเค
ครับ
โอเคเดวิดน่ารักมาก อ้าวเดวิดอันนี้คุณเป็นสไตล์เท็กซัสที่คุณทำมาเนี่ยมันกินยังไงฮะเดวิด
น้ำเย็นไม่ใช่เดวิด
เอา
น้ำเย็น
เอาไม่ใช่อ่ะ
น้ำน้ำเย็นน้ำเย็นไม่ใช่เดวิด
เอา
น้ำเย็นครับ
คุณนึกว่าเดวิดเดวิดไป ไหนฮะ
no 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 ไม่ใช่เดวิด
อ๋ออ๋อเดวิดอยู่นู่น
แล้วแล้วแล้วเราคุยรู้เรื่องเหรอเนี่ย
ฮะ
เราคุยรู้เรื่องเหรอ
ไม่รู้
อ้าวแล้วจะใครจะคุยกับมันอ่ะ
ก็คุณไง
วาย
เอ้าก็บอกว่าจบที่อเมริกามาไหมเหรอ
อืม
อ๋อนั่นท่ามะกา
ธรรมกา
โอ้โห
ธรรมกาไม่ไม่เกิดเหมือนกัน
ท่ามะกาเมืองกาญนะ อ๋อไม่ใช่อเมริกาเหรอ
ไม่ใช่เป็นเด็กแว้นแถวนู้นเมื่อก่อน
ศาสตร์ศาสตร์ชวนมาแดกให้คุยฝรั่งหน่อย
ชิบหายละเอา
เดวิดฮัลโหล
แจ๊บ
ฮัลโหลสวัสดี
อันนี้
สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้น้ำเย็นอ่าเป็นเพื่อนไอ อ่าอยู่ท่ามะกา
พูดไทยได้ไหมครับ
ได้ได้
โอเคจบพูดไทยได้กลัวกลัว
กลัว
ไม่เก่งไม่เก่งก็
ไม่กล้าแล้วมาแม่งสามเหม่งเลยตอนนี้
ครับ
เออ
ดูดิฮะเหม่งสามเหม่งเลยเดวิด
skinhead เขาเรียก
มีอะไร
skinhead สามคนเลย
อะไรบ้างครับอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้เป็นกระเจี๊ยบทอด
ฮะกระเจียว
กระเจี๊ยบ
เจี๊ยบกระเจี๊ยบ
กระเจียว
กระเจี๊ยบกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบอย่าไปพูดเขาพูดเขารู้นะเขารู้นะกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบเนี่ย
เขารู้กระ กระเจียวทอด
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบทอด
อ่า
ที่เท็กซัสเราจะไม่กินผักถ้ายังไม่ได้ทอด
อ๋
อ๋อ
เนื้อ
อ
กระเจี๊ยบทอดแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นไส้กรอกฮาลาปิโยเชดเดอร์เป็นพริกเม็กซิโกกับชีสเราทำเอง
อ๋อ
อืม
อืมเผ็ดนิด
homemade
อันนี้เป็นเป็นเป็นหมูหรือเป็นเนื้อครับ
หนึ่ง เป็นหมูกับเนื้อรวมกัน
หมูกับเนื้อ
อ๋อ
อ๋อผม brisket
แล้วก็อันนี้ก็ใกล้ๆ brisket เป็นสามชั้น
อืม
we call it bacon brisket เป็น
อืม
เอาละ
so รสชาติก็เหมือน แล้วก็อันนี้เป็นซี่โครง
อืม
เออซี่โครง
อืม
pulled pork หมูเปื่อยลมควัน
เนี่ย
ถั่ว
ถั่ว
ซุปถั่ว
กินยังไงต้องกินยังไงสไตล์เท็
อ่า
อ่า
กซัส
อ่า
ปกติกินกับช้อนเหมือนกินซุปอะไรแบบนั้น
เออเออเออ เออใส่ปากนี่มันบอกใส่ปากนะก็บอกนะเออเอาละ
แล้วเนี่ย ไม่แล้วเนี่ยเนี่ย
กินยังไงถามได้นะ
เนี่ยเนี่ยเอาไว้เวลเกอร์
อันนี้ขนมปังปกติจะเอา
อ่า
pulled pork ใส่ขนมปังทำ
อ่า อ่า
เออ
อ่าอ่า
แซนด์วิช
นี่
นี่
กับซอสนี้
ซอสอ่าซอส
เอานี่แบบกินแบบเท็กซัสไง
อ่าต้องใส่ซอสด้วยใช่ไหมครับ
ต้องให้เขาสอน
ปกติอันนั้นซอสบาร์บีคิวปกติคนจะกินแบบนั้นอันนี้ซอส
แบบนี้
vinegar เปรี้ยวๆเดฟชอบกินแบบนั้นแต่บางคนไม่ชอบ
อ่า อ่าอ่า
ใส่อะไรอีก นอกจากซอสใส่ตัวนี้
ใส่โคสลอนิดนึง
อ่าโคสลออ่า
อ่าโคสลอนะนี่ฮะ นี่ต้องบอกก่อนนะนี่ไงนี่สไตล์เท็กซัสเลยเขาก็ต้องเป็นหมูเนี่ย
อ่าอ่า
มายีๆอย่างนี้
ใช่
อ๋อนี่
นี่ใส่โคสลออ้าว
แล้วก็ ซอสบาร์บีคิวคิดว่าเรามีซอสเรามีซอสเขียวด้วยไหม
บาร์บีคิว อ้าว
อ่า
มีซอสเขียวด้วย
ซอสพริกเม็กซิโก
อ๋อนี่ต้องใส่ตัวนี้พี่
อ่าเปิดเปิดได้เปิดได้
เผ็ดนิดนึงก็เหมือน เหมือนน้ำจิ้มสามรสอะไรแบบนั้น
อ่
อ๋
เผ็ดเผ็ด
าอันนี้ต้องใส่ไหมฮะใส่ไหม
อดู
ไม่ต้องใส่
ดูเหมือนวาซาบนะ
นี่นี่ต้องใส่ไหม
อันนี้ใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้
อ่าโอเค
ใส่อะไรอีกฮะ
โอเคพอแล้ว
เนี่ยเนี่ยถั่วถั่วถั่วใส่ตรงไหนฮะ
พอแล้ว ถั่วถั่วถั่ว
ได้ได้
อ๋อได้
นี่ไว้ไว้กินเล่น
แล้วแต่อยากกินแบบไหน
ไว้กินเล่นเป็นขนมถูกไหม
อ๋อ
ใช่ใช่
กินจริงได้ไหม
กินจริงได้
ไม่กินได้เหรอ
อย่างนี้อย่างนี้ชุดเท่าไหร่ฮะเนี่ยชุดเท่าไหร่ชุดเท่าไหร่
อ่าหกร้อยยี่สิบบาท
มีหลายราคานะที่
อ๋อ
ใช
นี่เขาจะสั่งเป็นอย่างๆ
่
อ่าอ่า
ก็ได้อย่างไส้กรอกเงี้ยก็ร้อยร้อยกว่าบาทป่ะ
ใช่ ปกติร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
อ่า
บาท
แล้วอย่างเงี้ย สามชั้น
สองร้อยมั้งจำไม่ได้
อ้าวตายละเออไม่เป็นไร
อืม ก็ผมเห็นราคาในเมนูอ่ะ
อืม
ร้อยกว่าบาทก็มีถ้าสั่งเป็นอย่างๆ ชุดเล็กก็มี
เข้าใจเหรอ
ไม่ใช่
เข้าใจผมเข้าใจอันนี้ภาษาไทยผมเข้าใจ
เนี่ยเฮ้ยอร่อยพริกอร่อยน้ำเย็น
อ่า
อืม
อร่อยไหมครับ
อืม อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
ใส่เบียร์ใส่หมู ใส่พริกใส่ทุกอย่าง
มีเบียร์ด้วยโอ้โหเอาแล้วเว้ย
มีเบียร์ มีเบียร์ด้วย
กินอย่างนี้กินอันนี้อย่างเดียวเลย
เออเนี่ยใส่เบียร์ด้วยเฮ้ย
ที่เท็กซัสถ้าจะใส่น้ำเราจะใส่เบียร์ดีดีกว่าจะมีรสชาติเบียร์ใช่
อ้าวจริงเหรอฮะ อ้าวเหรอ เอาแล้ว
อืม
แล้วนี่เป็นทาโก้
โอ้นี่ทาโก้
ทาโก้เราทำแป้งเองอันนี้ทาโก้สามชั้น
ทาโก้มันเป็น
อันนี้ทาโก้ beef cheek อันนี้แก้มวัว
ทาโก้มันเป็นเม็กซิกันเนี่ย
เออแก้มบัว
Tex-Mex เท็กซัสกับเม็กซิโกอยู่ใกล้ๆกัน so รสชาติก็เหมือนกัน
อืม อืมแล้วไอตัวสามชั้นนี่ก็ จะกินคู่กับพริกก็ได้อะไรก็ได้หรือกินเปล่าๆได้เลย
ได้แล้วแต่กินอะไรก็ได้
อืม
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 เป็นไงรสชาติหอมไหม
หอม หอม
แล้วแตงดองอ่ะกินกับอะไรอ่ะ
อืม
แตงดอง
เขากินตัดเลี่ยน
ปกติเวลากินเสร็จกินแตงดองแล้ว
อ๋อ อ๋อโอ
อืม
ไป
เค
เนี่ย
ไปกินอะไรอีกได้ง่าย
เฮ้ยอร่อยนะ
ทานด้วยกันไหมครับ
ๆฮะ
ทานด้วยกันไหมครับ
เบื่อเบื่อกินบาร์บีคิวอยากกินผัก
อ๋อ <laughs>
อืม
อ่า
อร่อยนะ อร่อยเนี่ยกระเจี๊ยบก็อร่อย
อืม
กระเจี๊ยบนะ
เท็กซัสนี่
ที่ที่ไทยไม่กินกระเจี๊ยบแบบนี้ใช่ไหม
อ่า
เออ
อืม
อันนี้เอาไปทำอะไรไปทำให้มันเป็นอ๋อเขาแค่
กระเจี๊ยบทอด
เป็นแป้งข้าวโพด
หั่นหั่น อืม
อืม
แล้วทอดแค่นั้น
ร้อนๆ อืมอ่ะอันนี้ซอสบาร์บีคิวใช่ไหมครับ
อืม
มันน้ำบาร์บีคิวใช่
อ่าต้องเอาอย่างนี้อ่า
อือหือ
ไส้กรอกก็อร่อย คือต้องบอกว่าอร่อยจริงๆคือผมเคยกินอ่ะ
เอาให้
ที่มันเป็นอ๋อแต่วันนี้ไม่มีเนื้อเนี่ย
มีเนื้อทีนี้อันนี้เป็นเนื้อใช
เนื้อเนื้อเลยเนี่ยไส้มั่ว ถ้าเป็น brisket จริงๆอ่ะที่เป็น rib ส่วนซี่โครงอ่ะ
ก็ดูแบบนี้เป็นสไลซ์แต่
อ่า brisket ดิบเป็นเนื้องัว
เป็นเนื้อ อืม
อันนั้นเนี่ยก็จะมีแบบความหนาแน่นเยอะๆหน่อยบางวันก็มีเหรอหมูหรือว่าบางวันก็
ทุกวันศุกร์เราจะทำ
เนื้อ
brisket
อืมทุกวันศุกร์
เพราะว่าอันนั้นเป็นอย่างเดียวที่เรา import จากออสเตรเลียเราพยายามใช้
อืม
local ทุกอย่างแต่ลูกค้าอ่าอยากกิน
อ๋อ
brisket เยอะ so ทุกวันศุกร์เราทำ
อืม อืมก็ยังนำเข้า
เราใช้เวลานานๆขี้เกียจตื่นเช้าแบบนั้น
ใช่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ brisket นะทำยาก
ใช่ยี่สิบชั่วโมง
ทำยากนี่เดี๋ยวลองกินทาโก้ดูทาโก้ก็แป้งทำเองด้วยเหรอ
ใช่ทำทุกอย่างเอง
อันนี้เป็นเป็นนี่แก้มงัว
แกงบัว
อ่าทาโก้อย่างนี้จานเท่าไหร่
ร้อยสิบห้าบาท
กินสบายสบาย
อืมไม่แพงนะ
<laughs> ไม่แพงมากอืม
ไม่แพง ไม่แพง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 คือต้องบอกว่าอาหารที่คุณมีฝรั่งที่เขามาจากเท็กซัสแล้วมาทำให้คุณกินในสไตล์ local แบบเท็กซัสแล้วอยู่ในเมืองไทยเนี่ยราคานี้สบายมาก
อืม
ลองไปอยู่สุขุมวิทดิถาดอย่างนี้ต้องมีเป็นพัน
ไม่แพงเท่าไหร่ครับ
อืม
ใช่
เป็นหลักพันเป็นหลัก
ใช่ใช่
ปกติร้านจะเป็นพัน
พันน่ะ อืมเนี่ยลองกินเนี่ย
อืม
มันแปลกมาก
ถั่วถั่วเบียร์
ตัวแดงใส่เบียร์เนี่ยไม่เคยกิน
ใส่เหล้าได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ลำอ่ะลำ
ได้ได้
ลำแปลว่าอร่อย
เอาตามสูตรเขาสิ
ลามลามขนาด
ลำภาษาเหนือ
ลำเออลำ
ลามเตะเตะ
ลำแต่ไม่รู้เรื่องด้วยลำแต่แต่เห็นไหม
อ้าวเขาอยู่เชียงใหม่มาสิบปี
เออ
อยู่นานแล้วครับ
เออ อืมนี่อยู่ลำปางอยู่ลำปางมาตั้งแต่เกิด
เก่งมากนะ อืม
มาจากลำปาง
ใช่ใช่ครับ
อืม
อ๋อครับ
รู้จักลำปางไหมครับ
ครับรู้จักเคยไป
อ๋อว่างๆไปเที่ยวลำปางนะครับเดี๋ยวจะพาไปอ่ะไปเลย
อืมไป
เขามีเมียแล้วเขามีเมียแล้วเขามีเมียแล้ว
ก็ทำให้เสียคนได้เอาแล้วเอาแล้วหยอกหยอกครับหยอกครับหยอก
ทำกูเสียคนเดียวไม่พอจะมาพาเพื่อนกูเสียอีก
<laughs> หลังๆนี่ออกบ้านไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้แล้วอดอด
จบ
ไปไหนไม่ได้แล้วอร่อยมาก
อืม
อืมอืม
อืมหัวก็อร่อย
ยังไม่ได้กินซี่โครง
เออนี่กง
อืม
ต้องชิมซี่โครงด้วย
ต้องบอกว่า
โหนี่โค้ง
เท็กซัสเนี่ยต้องมือ
มือ
ใช่ไหมต้องใช้
ใช่ไหมกินมือ
ต้องใช้มือใช่ใช่
มือกิน อืมอเมริกันเนี่ยคือต้นกำเนิดของ
อืม
เวลาเอาบาร์บีคิวไป smoke เลยได้ป่ะ
ใช่ใช่
ถูกไหมแล้วเท็กซัสเนี่ยชอบมากใช่ไหมเมนูนี้
ใช่ปกติ like วันเกิดวันแต่งงานวันที่ทุกทุกคนจะอยู่ด้วยกันจะกินอันนี้จะกินบาร์บีคิว
อ่า อ๋อจะเป็นบาร์บีคิวแล้วก็ทุกวันอาทิตย์เขาจะต้องมี
อืม ใช่ทุกวันอาทิตย์
meeting ปาร์ตี้บาร์บีคิว่
ใช
เตาเนี่ย
ใช่วันอาทิตย์เป็นวันวันสำหรับกินบาร์บีคิว
เตาบาร์บีคิวเนี่ย อเมริกันทุกบ้านเนี่ยต้องมีที่ไม่มีสวนหลังบ้านใช่ไหม
อ๋อ อืมใช่
อ่า
รู้จริงไอ้ไปอยู่ที่นู่นมาหรือเปล่าเนี่ยรู้หมดเลย
เคยเคยไปเที่ยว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 เฮ้ยเราดูหนังอเมริกันบ่อยอ่ะ
<laughs> รู้จริงอ๋อ ท่ามะกาท่ามะกา
อืม
อืม
ดูหนังฝรั่งบ่อยหนังฮอลลีวูดเขา
อืม
เราเคยไปอเมริกาไหม
ก็เห็นแล้ว เคยไป
อืม
ไปที่ไหนบ้าง
ไปนิวยอร์ก
นิวยอร์ก
อืม
ครับ
ครับ
ไปไปที่เดียวเลย
อ่าต้องไปเท็กซัสด้วยข้างหน้าไปเท็กซัส
แล้ว ไปเท็กซัสไปทำอะไรไปเลี้ยงงัวเหรอ
อืม
<laughs> ใช่ไม่มีอะไรทำที่เท็กซัส
เขามีมี
ขี่ม้าไงเท็กซัสนะขี่ม้าโคบานไง
เท็กซัสเขาทำอะไร
ใช่ขี่ม้าได้แล้ว
โคบานโคบาน
คาวบอยอ่ะ
เมืองเดฟเป็นเมืองใหญ่ม
คาวเกอร์ดิเราไปดูคาวเกอีร์
มีดนตรีมีเพลงดีๆมีอะไรแบบนั้นมี
คาวเกอร์มีไหมคาวเกอร์
เป็น country เหรอ
ไม่เป็นร็อกเป็นทุกอย่างใช่ใช่
เป็นร็อกเลยเหรอ โอ
ออสติ้นมีมีเพลง หลายๆแบบ
อ่าเท็กซัส
แต่มีแยก
อืม
ใช่ไหม
กว่าเป็นล็อกใช่
เท็กซัส
อืม
เท็กซัสที่เขามีกฎหมายนะมีปืนแบบไม่ต้องขออนุญาตเลยนะใช่ไหม
ใช่ทุกคนจะมี
อ่าเออ
ใช่ไหม
ปืนต้องระวัง
เอาจริงจริง
เพราะเป็นคาวบอยมาก่อนเหรอ
อืมอืม
เออใช่
ใช่ไหมเป็นแบบขี่ม้าใช่ไหมโคบานเหรอ
อืม อืม อืม
ไม่ใช่
ใช่
อืมแดกหมดอีกแล้วแดกไวชิบหายเลยอร่อยนะ
อืม อืม
ไส้กรอกก็อร่อยผมชอบ
กินทาโก้มาก
อืมครับ
เออบาร์บีคิวก็อร่อย
ทาโก้อันนี้เป็นเนื้อ
นี่เนื้อนะครับ
ซี่โครงอร่อย
ใช่
นี่ไอหมูเนี่ย
ต้องใส่น้ำจิ้มไหมต้องใส่น้ำจิ้มอันไหนไหมหรือว่าได้หมด
เดฟชอบใส่สีเขียว
นี่ สีเขียวอ่า
ใช่เป็นฮาลาปิโญพริกเม็กซิโก
สามรสสามรส
เสียดายวันนี้ไม่ใช่วันไม่ใช่
ใช่เหมือนสามรส
ไม่ใช่วันศุกร์เลยไม่ได้กิน brisket
อืม
อ่าอยากกินหมูอร่อย
ต้องมาตอนเย็นวันศุกร์ประมาณหกโมง brisket สุกแล้วทำแล้ว
อ๋อ
อืมหกโมงเย็นอืม
ใช
นี่อีกอันหนึ่ง
่
อืมอร่อย คือ ถ้าใครอยากลองแนวๆละ มานี่เลยครัวจริงๆนี่กินแล้ว รู้สึกชอบ รู้สึกชอบ อืมเพราะเนี่ยหมูก็กรอบ
อื้อหือร้อน
อือฮะ
อร่อย
ร้อน
ร้อนเหรอ
ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนไทยที่คุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่อง
เขาพูดไทยได้สบายใจ
หน้า อ๋อเหรอ
<laughs>
จะอยู่ตรงนี้ตลอดชีวิตเลยไหมครับ ชอบที่นี่ใช่ไหม
ใช่ใช่อยู่ที่นี่เลย
มีบ้านแล้วมีอะไรแล้ว
ใช่
มี
อยาก
ชอบขี่
ครอบครัว
อยากอยู่
ชอบขี่
ที่นี่แล้ว
ที่นี่เลย
มอเตอร์ไซค์ไหม
อ่า
อ่าขับเวสป้า
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ มีมีเดี๋ยวไปพาเที่ยวเดี๋ยวพาเที่ยว
<laughs> เหรอโอเค
เที่ยวไหน
อ่าอยากไป
เอออยากไป
ไปได้เหรอถามแล้วไปได้เหรอ
อืม อืม
นั่งตาเขียวนั่นเห็นไหม
ไหน
อืมเนี่ย
ใคร
อืม
เอาไปเหอะ โอ้เดวิดอร่อยมาก
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่มากิน
ภาษาฝรั่งเขาพูดอะไรนะอะไร delicious นะ
Delicious ใช่ไหม
What? Delicious.
delicious
Delicious
<laughs>
delicious แปลว่า
อ่า delicious
อร่อยมาก
ลำลำลำ
อืม ลามลามบะเฮ้ย
ลำเนี่ยไม่ค่อยรู้ลำบะเฮ้ยมีบะเฮ้ยด้วยเออลำบะเฮ้ย
ๆลำบอกเฮ้ย แล้วถ้าขลำอ่ะ รู้จักขลำไหม
ข้าวหลาม
เอาอย่าไปสอนเขา
ภาษา
ไม่รู้
คำไม่ดี
เหนือขลำอ่ะ
ฮะ
ขลำขลำ
แปลว่าอะไร
เฮ้ย
ไข่กระโปก
ไม่ดีไม่ดีคำไม่ดี คำไม่สุภาพเออ
ทำไมอ่ะเอ้า
ได้
อร่อยล้ำลำเนาะอร่อย
เรื่องที่เขาต้องรู้ดิ
ลามแต่
ล้ำลำดี
เออ
แต่
กว่าล้ำลำดีกว่า
ลำแต่แต่
ลาม
เออ
เอาเอาง่ายๆอย่าไปสอนเขา
คณะครับ
อืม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 ต้อง
ไม่ดีนะ อืมไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับอร่อยอร่อย
ครับ
อืมสุดยอด
คงต้องไปกินยาทำไมรักเธอเธอมีออร่าตั้งแต่แรกเจอยิ่งรู้จักยิ่งรักไม่ได้พูดเวอร์พี่ก็ไม่ได้เบลอเบลอพี่ก็ไม่ได้เพ้อเพ้อต้องกินยาทำไมรักเธอยอมเธอเลยจ้าตกหลุมรักเธอยิ่งสนิทยิ่งใช่มันช่างเลิศเลอพี่ก็มีแต่เธอเธอไม่มีใครแน่นอนโอ้